ใครปอกหอมแดงแล้วแสบตาบ้าง หรือว่าใครปอกหอมแดงแล้วน้ำตาไหลบ้าง วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันค่ะ วิธีปอกหอมแดงยังไงไม่ให้เสียน้ำตาค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะเอาหัวหอมแดง แช่ลงไปในน้ำเปล่านะคะ แช่น้ำให้ท่วมหอมแดงเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือป่นลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณอย่างน้อยประมาณ สามสิบ นาที หรือว่านานกว่านั้นก็ได้นะคะ วันนี้เราแช่ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าได้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะเอามาปอก เมื่อก่อนนี้เป็นคนที่ปอกหอมแดงไม่ได้เลยค่ะ พอปอกหอมแดง น้ำตาก็จะไหลตลอด แล้วก็แสบตา เราก็จะต้องแบบ ทำตาหลับปีเลยค่ะ แล้วลืมขึ้นมาน้ำตาก็จะไหล จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งค่ะ ปอกน้อยปอกมากก็เป็น ตั้งแต่เราทำวิธีนี้ ไม่เคยเสียน้ำตาให้กับหอมแดงอีกเลย วิธีนี้ก็คือแม่ย่าบอกมาค่ะ แม่ย่าหรือแม่ผัวค่ะ เขาบอกวิธีนี้มาเราก็ทำแบบนี้มาโดยตลอดค่ะ หรือว่าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ บางคนอาจจะมีวิธีปอกที่ง่ายหรือดีกว่านี้ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วถ้าใครยังไม่เคยลองลองดูนะคะ อาจจะเห็นผลหรือบางคนอาจจะไม่ได้ผลก็ได้ค่ะ ลองดูได้ค่ะ แต่สำหรับเราคือเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่เคยแสบตาอีกเลยน้ำตาก็ไม่ไหลค่ะ นี่ค่ะ ปอกมาขนาดนี้แล้วนะคะ ยังไม่เสียน้ำตาให้กับหัวหอมแดงเลยค่ะ พอเราปอกได้แล้วเวลาเราจะเอาไปหั่นหรือจะไปซอย เราก็ไปแช่น้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ แช่ในน้ำเปล่าอีกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะหั่นค่ะ